โอเคพร้อมนะครับนะขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญเหล่านักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลาย ชาวบังบดชาวลับแลนะเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายทั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะเหล่าเจ้ากรรมนายเวรคู่กรณีกรรมทั้งหลายเหล่าบรรพชนผู้ล่วงลับทั้งหลายคนในครอบครัววงศ์ตระกูลภาคทิพย์ภาคหยาบในทุกแว่นแคว้นดินแดนที่ผ่านมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ยังเป็นไป เพื่อการตอกย้ำ จมแช่นอนเนือง ง่วงเหงาซึมเศร้า อ้อยอิงในอารมณ์ หรือยังเป็นเหตุให้ผู้อื่น ต้องหลงตอกย้ำ หลงวกวน จมแช่ในจริตราคะ ในอนุสัยกรรมแห่งตน ในความคุ้นเคยเดิมๆยังเป็นไป เพื่อความเป็นความอยู่ สารวนกับอารมณ์ความรู้สึก ทิฏฐิทัศนะ ความคิดความเชื่อ ความมีความเป็น ความเห็นความหมาย คติอคติ ปัญญา เงื่อนไขข้อจำกัดแห่งตน ความดื้อรั้นดื้อดึง ทิฏฐิหัวชนฝา หรือความห่วงหวง ความกังวล ความปรารถนาทั้งหลาย ปมด้อยปมเด่นทั้งหลาย ยังเนื่องด้วยความเพลิดเพลิน ความพึงพอใจ ความปฏิเสธปฏิฆะ ความชิงชัง ความพยาบาทอาฆาตแค้น การจองเวรจองกรรม การจำฝังใจทั้งหลาย ความหลงยึดติด ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย ในความปรารถนา ในความอยากความต้องการของตน หลงวกวนฟุ้งเฟ้อ ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ความหมกมุ่นพึงพอใจ ในตรรกะเหตุผล ในหลักการ ในรายละเอียด ในอุดมการณ์ ในขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี ในวิถีวิธีการ ในสมมุติ ในบัญญัติทั้งหลาย ยังหมกมุ่นตอกย้ำ ในตัวมันเองซ้ำๆ จมแช่ในกายในจิต หลงพึงพอใจ ในเอกสภาวะ ในสติสมาธิ ในตบะฌานญาณ ในความวิเวก ความสันโดษ ความสงบแห่งจิต แห่งกายทั้งหลาย หรือสภาวะหนึ่งสภาวะใดก็ตาม กรรมที่เคยหลงยึดติด ในทิพยสมบัติ โลกียสมบัติทั้งหลาย ในอดีต ในเรื่องราวต่างๆ ในกิตยศชื่อเสียง ในลาภสักการะ ความหวาดกลัว ในความสูญเสีย ความเสียดาย ความขาดแคลนทั้งหลาย จนทำให้ปิดกั้นตนเอง เพิกเฉยเมินเฉย อ่อนแรงหมดกำลัง วกวนกับความลังเลสงสัย วกวนตอกย้ำ ในทิฏฐิมานะของตน กลายเป็นนิวรณ์ เหนียวหนืดเหนียวแน่น จนปิดกั้นปิดบัง ต่อพระสัจธรรม ต่อความคลี่คลายสว่างไสว ต่อความสมุจเฉทเด็ดขาด อาถรรพ์ ต่อความฉับพลัน ต่อการให้การสละ การโปรดสัตว์อย่างกว้างขวาง ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงฟุ้งซ่าน ในธาตุในขันธ์ ในการซ่านไป ในสรรพสิ่งสรรพธาตุ สรรพธรรมทั้งหลาย หลงในการวกวน ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย หลงตอกย้ำ ในโมหะความหลงของตน อย่างเหนียวแน่น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกแล้ว ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล ขอให้องค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ความจมแช่นอนเนือง ความหมกมุ่นมัวเมา ความลังเล ในกรรมมนุสัยทั้งหลาย ในการตอกย้ำ ในความเพลิดเพลินทั้งหลาย ในผัสสะอายตนะ ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในเงื่อนไขในตัวมันเอง ความหลงพึงพอใจ หรือปฏิเสธปฏิฆะ ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่ยังเป็นไป ด้วยความคับแคบ หลงวกวนสารวน จนเป็นพันธนาการเหนียวหนืด จมแช่เสื่องซึมอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมารมณ์ทั้งหลาย จนไร้กำลัง ไม่สามารถหลุดพ้น จากตัวมันเองได้โดยฉับพลัน อันทำให้เนิ่นช้า ต่อพระสัจธรรม ต่อความคลี่คลายสว่างไสว ต่อการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี ในทุกยุคทุกสมัย ขอประกาศสละประกาศถอน ทิฏฐิทัศนะ ภาพจำทั้งหลาย ที่เคยมีต่อพระสัจธรรม ต่อพระนิพพาน ต่อพระศาสนา ต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือต่อพระศาสนา อันเป็นสิ่งปิดบัง พระสัจธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น และขอชดเชยชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ด้วยการบวชการสละ การเกื้อกูล ต่อพระศาสนา ด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ตลอดจนถึงอธิวาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และการโปรดสัตว์ อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ตามองค์มหาบารมี ขอให้เจ้ากรรมนายเวร คู่กรณีกรรมทั้งหลาย บริวารทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกแว่นแคว้นดินแดน พึงมีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส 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 โอเคนะ